ก็สวัสดีครับนี่มารีโว <laughs> รีโว บรรทุกปาล์ม อี พี สี่ นะนี่ สี่ อี พี กันเลยทีเดียวเชียวนะครับนี่ นี่บรรทุกปาล์มนะสามตันหนักๆน่าจะเป็นยังไงนะเดี๋ยวก็เชิญเพื่อนรับชมกันได้เลยนะครับ นี่ก็มานะครับยังไม่หมดนะมาแปลงหน้านะครับ นี่ล้นซะทีเดียว ล้นเลยนะนี่ ไม่รู้จะหมดหรือเปล่านะเดี๋ยวมาลุ้นกันนะครับ นี่หนักสุดในรอบ รอบงวดแทงปาล์มนะ ที่เราบรรทุกมาเลยนะ ค่อยๆนะยิงดิฟปิดไอปิดแอร์ด้วยนะมันมันเริ่มหนักแล้วนะนี่ดูแหนบเริ่มยุบมากขึ้นแล้วนะ แหนบโค้งเลยนะนี่ ก็ในนี้ก็ไม่รู้ขนาดไหนเหมือนกันนะดินจะยวบยาบหรือเปล่านะนี่ดูลุ้นกันไปด้วยกันนะครับ นี่ครับ ก็พื้นที่ตรงนี้เป็นเอ่อลูกควนซะเยอะนะนี่เป็นควนนะควนเล็กๆนะควนไม่เยอะมัน เป็นเป็นควนเอ่อควนเล็กๆเยอะนะผมเรียกไม่ถูกไงเป็นเป็นนี่เป็นตุ่มๆนะ ดินแดงเป็นตุ่มๆแบบนี้นะปูดๆนะ ไม่รู้เกิดจากสาเหตุอะไรนะดินพวกนี้นะ ปูดๆแต่ถ้าควนชันๆนะเขาเนี่ยก็ต้องวิภาวดีนะครับนี่ ถ้าทุกข์มากขนาดนี้ <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว แล้วก็ถามว่าขึ้นปรือ ก็ให้พี่ไก่ทำมือแล้วก็ถีบขึ้นไปเลยเหมือนที่ทหารก็ทำกัน เหยียบเหยียบมือขึ้นไป
เดี๋ยวมึงเข้าไปที่เราข้าวแบบนี้เตะเอาคางได้โดนเลย
หนูระวังข้างหน้าด้วย เดี๋ยวเดี๋ยว ลองอัดอัดเลยนะนี่เพราะเรามาคันเดียวนะนี่ข้างหน้าก็ยังอีกหลายทลายนะครับ ถ้าวิภาวดีชันๆแบบนี้ก็ นะออกจากแบงน่าจะลำบากเหมือนกันนะที่ Ford Ranger ไปลุยนะ ถ้าเต็มรถแบบนี้ผมว่าเหนื่อยนะขับสองทางแบบ ชันๆแบบอำเภอวิภาวดีเนี่ยไม่ไม่น่ารอดนะครับ ขับสี่ขับสี่ผมว่ายังเหนื่อยนะขับสี่ยังเหนื่อยนะ อืม ไม่เหมือนที่เขาทุกผลไม้นะผลไม้ก็คงไม่ไม่ไม่เกิน สามตันกว่ามั้งนะ แต่ว่าถ้าปาล์มเนี่ยมันหนักจริงๆนี่เดี๋ยวเราต้องจัดทลายให้มันเข้ารูปเข้ารอยก่อนนะ เพราะมันเยอะจริงๆนะ นี่ ไปเลย อย่าเออชิดชิดซ้ายหน่อย <coughs> ชิดซ้ายเยอะๆเลยนะ อย่าอย่าลงไปนะในปลักนั้น จิตซ้ายเยอะๆเลยค่อยๆครับซ้ายอีก ได้อีกได้อีกก็ ก็ นี่ดูแข็งเลย สูงนะสูง
นี่ไง
<laughs>
ได้เพื่อนโยเข้า
นี่สามชั้นแล้วตอนนี้ชั้นที่สามเริ่มมาแล้ว
บอกแล้วหลายหลายใส่เนียน
อืม ทีหลังก็ถ้าขนาดนี้ก็บอกสองรถก็ได้นะครับไม่เป็นไร <laughs> ช่วงนี้น้ำมันถูก
แต่ได้กาวไม่ถูก
<laughs> คนเกี่ยวก็ <laughs> ก็ขับไม่ถูก
สร้างกัน
นี่แข่งกันเลยเดี๋ยวเชียร์ แข่งควรเลยครับแข่งควรนะ มันเป็นเออเป็นอะไรไม่รู้นะเป็นหัวปลวกหรือเปล่านะมันปูดปูดนะพื้นที่นี้นะดินแดงเนี่ย
น้ำนู่นลาน้ำนู่นก็ลาลา
มันปูดเป็นลูกควนเล็กๆนะนี่ดูขึ้นเป็นปึ๊บปึ๊บปึ๊บแบบนี้ <laughs> นะ ค่อนข้างที่จะกองทางลำบากอยู่พอสมควรนะนี่ดูฝั่งนี้นะมันขึ้นวืบวืบวืบแบบนี้เลย <laughs> เป็นลูกควนนะ ต้องใช้แมคโครปรับพื้นที่นะบางที่เขาปรับไปแล้วนะมันก็ยังปูดขึ้นมาอีกนะไม่รู้เป็นไร <laughs> มันมีปลวกข้างในหรือเปล่าก็ไม่ ไม่เคยเห็นนะ ใครมีพื้นที่แบบนี้ก็คอมเมนต์ได้นะความรู้แบ่งปันกันได้
เบรจะต้องไม่ดึง ก็ดูเลย
นี่โฟโลนะครับจะช่วยได้มากเลยถ้าเจอลูกควนเล็กๆแบบนี้นะ
มามาเดี๋ยวเดี๋ยวต้น
นี่ผมยืนบนควนนะเนี่ยนี่ดู ความสูงของลูกควนนะ
มันจบขึ้นนั่นไม่รู้ ไป อะไรเรียกตัดแต่ยัง ไปไป
นะครับนี่ผมยืนบนลูกควนนี่นะนี่โคตรสูงเลยนะรีโวเล็กไปเลยนะครับเนี่ย เดี๋ยวมาลุ้นกันว่าได้เท่าไหร่นะ
ข้างซ้ายไหมพี่นาเด้คะ
ผมว่าน่าจะสามตันสี่อาจจะมีนะมีอาจจะมีแน่นอนสามตันสี่ สามชั้นครับตอนนี้
ใจกันครับสามคนผมว่าไม่ เรียกพ่อเรียกพ่อ
หมด
หมดนะต้องอัด
ตั้งหน้าได้แต่ผมเนี้ย
บ้าบอแล้วตั้งหน้าแล้วฉันนั่งนั่งตรงไหนล่ะครับเนี่ย ตากล้องก็ไม่มีที่นั่งเลยนะเนี่ย
ไอ้นี่นั่งยาว
นี่ครับปิดรอบนี้โดยปาล์ม ปาล์มเต็มรถเลยนะนี่นี่ก็แปลงสุดท้ายของในหัวแล้วนะ ก็รออีกทีก็ยี่สิบวันนะครับ ก็ค่อยมาตัดใหม่กันนะ ของในหัวนี่ยี่สิบวันตัดทีนะครับปกติเขาสิบห้าวันตัดครั้งหนึ่ง
ใจยิง
นี่ถ้าเล็กอันยาวน่าจะส่งได้ดีนะ นี่เหล็กมันสั้นด้วยนะมันจะมีเหล็กอันยาว จะส่งได้ง่ายกว่านี้นะถ้าเหล็กยาว มันต้องหมดแล้วแหละ <laughs> ถ้ามาขนาดนี้ต้องหมดแล้วแหละ มาเลย ไม่หมดไม่ได้แล้วนะครับแบบนี้
ย่างเรียนรู้อยู่เลย
นี่ครับลมล้อยางล้อหลังนะแปดสิบนะครับนี่แม็กซิมัมแล้วไม่กล้าเติมเยอะกว่านี้แล้วนะ สั้นทันที่พอทันนี้
เอาเล่นทีเล่นที
เล่นทีเล่นที
เอานันกาโต้นันกาโต้
ฮะ สีบาวมาอยู่ไหมปรือ
แน่หน้าตาม แน่หน้าตาม
สามสี่เอาไม่ไม่เกินสามสี่เอา
สามสี่ไม่เกิน สามสี่โลสามสี่โล
สามห้ามุกนิด มีเซโรสิบกันหกห้าตา
สามสามหกสิบ
นิดเลยนะ อันนี้ไม่ยักกันนะนี่ยักนิดนะ
ป้ามามา ป้าป้าแม่จ้า
หัวโตมันหัวโตมัน
จินุย จินุย ตรงตรงก่อน ตรงคือหักไปต่างซ้ายนิดนึงก็ตีวงมาเลย
อย่าทำโทษซี่
ง่ายร้อยก็แล่ทุกกับต่อนี่ก็หน้ามือแน่
เอาแต่สามตัดซี่ไม่เกิน
ฮะ
ไม่แน่เมื่อนะ
สามตันมันขึ้นอยู่แล้ว
เลยพิมพ์ส่งหาแกก็ได้เมื่อกี้ตันได้บอกสามตัดซี่ได้เลย
ที่บอกว่าสามตันสามตันนะฮะ
ทำตันห้าทีนี่ใครเอาสั้นตันห้าที
ใครได้ไปสามตัดห้า เมากาโต๊ะจะกันเลยจะแพ็คหนึ่งเลยจ้า
มาเอาโค้กไปเลยอีกอีกหนึ่งขวดนะครับ ยังยังข้างหน้ายัง
เรากาโต๊ะแพ็คเลยพรุ่งนี้ใครได้สามตันห้า
อย่าท้าด้าดอกเบี้ยดอกตากอบข้าทนนู่แกที่ตันนู่
<laughs> มา ตีวงกัน ยายหล่อล่างโดนเว้ย
ตั้งออกยัง ห้าลาย
จับไปแข็งๆนะ นะครับขับยากแล้วตอนนี้เริ่มขับยากแล้วนะถ้าไม่ใช้โฟโลนี่น่าเหนื่อย เร่งเครื่องช่วยนิดๆล้อ ล้อลอยนะ ล้อหน้าเริ่มจะไม่ตะกุยดินแล้วตอนนี้
ไปรู้หัวหลังหรือยังไง
ไปนู่นถอยหลังมาเลยนะครับ หน้าเราได้ตรงง่ายๆ ไปถึงก็สามห้านะแม่เจ้าเสียกาโตไปแล้วอีกหนึ่งแพ็คนะครับในนั้นกาตกกันเลยทีเดียวเชียว อ๋อ ค่อยๆค่อยๆนี่ข้างบนครับโอ้โหโคตรเสียวเลย ผมอยู่ข้างล่างนี่ผมยังเสียวแทนเลยนะเนี่ย โอ้โหนี่ประวัติศาสตร์ต้องจารึกนะนี่ ของในหัวนะ มันจะเยอะอะไรขนาดนี้นะนี่เยอะสุดแล้วนะในรอบนี้นะ รอบหน้าก็อาจจะเยอะกว่านี้ โอ้โหนี่สามสี่ชั้นแล้วตอนนี้ ตรงไปเปิดไฟขวาทางไว้นิดนึงนะ ชิดซ้ายหน่อยนะซ้ายหน่อย อ๋อ เดี๋ยวเดี๋ยว
ล้างคนก่อนก็ได้ให้จอด
นี่ครับจะทดสอบว่าครอสวินน่าจะเอาอยู่หรือเปล่านะปาล์มขนาดนี้นะ ครอสวินเริ่มยุบแล้วนะ
ถึงขึ้นลานหกตันนะ
นี่ลมแปดสิบนะเนี่ย แปดสิบยังแบนเลยนะโอ้โหสามตันห้าอาจจะมีสิทธิ์นะเมย
สันตนาพวกนี้รับกาโตเลยค่ะสีส้มแพ็คหนึ่ง
ต้องจ้าได้ ต้องจ้าได้
มันน่าเสียน่าน่าเสียวเสียวเหมือนกันแล้วว่าจะได้สามห้านะเนี่ย ไปค่อยๆไปนะตรงไปเลยนะอย่าให้ตกหลุม
ไหนมองไม่เห็นเลยนะครับตอนนี้
ตรงไว้ตรงไว้นะพวงมาลัยตรงไว้ครับผม ต้องช่วยบอกลายกันด้วยนะมันมันจะดูยากนะโชเฟอร์สาวขับด้วยนะผู้หญิงขับนั่นเนี่ย ต้องย้ำว่าผู้หญิงขับนะ เพราะว่าถ้าผมขับเนี่ยก็อาจจะได้มุมมองภาพที่เอาเหี้ยติด